ร้านโกช็อปบริการกด game pass และไอเทม map ต่างๆ มากมาย มีทั้ง Anime Fighter Simulator map Blox Fruits map King Legacy บริการกดเพชร map All Star และยังรับกดเพชร map Anime Dimension ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Fighter Simulator นะครับ วันนี้พี่จะมารีวิวนะครับ เปิดตู้ด่านสุดท้ายทั้งหมด 4 ล้านได้อะไรบ้างนะครับ เอาจริงก็ยังไม่ถึง 4 ล้านหรอก แต่ว่าเหลืออีก 20,000 นะครับ แต่ว่าพี่อยากทำแล้ว เพราะว่าขี้เกียจรอ 4 ล้านนะครับ ช่วงนี้พี่จะลงดันฟาร์มหินรออัปเดตเสาร์นี้นะครับ ไม่ใช่อัปเดตสิกิจกรรมเสาร์นี้นะครับ อยากจะรู้ว่าเป็นอะไรนั่นเองนะครับ ก็ เราจะฟาร์มหินรอสักหน่อยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ พี่เปิดไปทั้งหมด 3,980,000 ก็อีกน่าจะเหลืออีก 20,000 นะครับอ่ะนับกลมๆไป 20,000 ไปก็ได้นะครับ แต่นี้พี่ปัดขึ้น เอา4ล้านแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกพี่ขอพูดถึงก่อนนะครับ ว่าตู้โลกล่าสุดเนี่ย นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 55.2 ที่นะครับ ถ้าไม่มี VP จะรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ 72 หรือ 75 หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ารู้ใครรู้ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ โดยรวมแล้วพี่ใช้เงินไปทั้งสิ้นประมาณ 221e นะครับอ่ะสำหรับเปิด 4 ล้าน ถ้าเอาถ้วนๆเลยมันจะอยู่ที่221 220.8e นะครับอ่ะตามนี้นะครับสำหรับ ตู้โลกล่าสุดนะครับแล้วเงินพี่ก็ลดไปเยอะนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มเพิ่มมานะครับอ่ะตอนนี้พี่ใกล้จะโซโล่200 ได้แล้วนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นใน stream เมื่อวานนี้นะครับ ยังขาด damage อยู่ในระดับหนึ่งก็ต้องรอกันไปนะครับ เพราะว่าตัวพี่ buff ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเค ประมาณนี้ โอเค มารีวิวกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวรับทั้งหมดนี้นะครับ เอาจริงพี่ได้เยอะกว่านี้ แต่ว่า พี่ได้ talent กากมากเลยครับ พี่ก็เลยทำการ ย่อยทิ้งโดยการยัดเลเวลตัวละครไปแล้วนะฮะอ่ะเหมือนพวก mythic เลยนะครับ พวก mythic นับได้นะครับ เราจะนับเป็นการันตีก็ได้นะครับแล้วก็การันตีในโลกนี้นะครับ พี่เคยสอนราคาการันตีไปแล้ว ก็ให้ทุกคนเอาราคาการันตีราคาตู้นะครับ คูณกับราคาการันตีนะครับคูณกับ pity หรือว่าการันตีของมันนะครับ โลกนี้จะการันตีอยู่ที่ประมาณ 441 คิวนะครับแบบ ไม่ auto sell นะครับ ถ้า auto sell ก็จะถูกกว่านี้นะครับประมาณนี้ โอเค ส่วนราคาตัว craft ก็เอาไปคูณ3พี่พูดนอกเรื่องอีกแล้วโทษด้วยนะครับนี่เลย ส่วน mythic shiny นะครับ อย่างที่เราเห็นกันเลยนี่นะครับปึ๊บ พวกนี้ทั้งหมดประมาณ 90 ตัว ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ patch นี้เป็น patch ที่พี่สุ่มได้ mythic shiny เยอะมากนะครับ เพราะว่าเปิดบัคไอ้ buff ลุงไอ้ buff ลุงอะไรวะ buff ลักพี่จะไปพูด buff ลุงทำไมเนี่ยเปิด buff ลักไปประมาณ 12 ชั่วโมงได้นะครับฟาร์มเป็นอาทิตย์ใช้หมดภายในวันเดียวนะครับ <laughs> นี่เลยนะครับไอตัวพวกนี้ก็ได้เป็น mythic ธรรมดามานะครับสำหรับ ปีกแล้วก็ทองนะครับ แล้วก็พี่มีได้เป็น mythic ธรรมดาที่ติดคีมาด้วยนะครับ แล้วก็ craft เป็น shiny นะครับในคลิปที่เราแล้วนะครับ ถ้าใครดูก็อาจจะเห็นแล้วนะนี่นะครับ ส่วน mythic ธรรมดานะครับพี่ได้ล็อกพวก buff ส้มไว้บางส่วนนะครับไอตัวที่ buff ส้มเยอะเกินไปพี่ก็ไม่ได้ล็อกไว้นะครับพวก tactical นี้ได้มาทั้งหมด8ตัวนะครับถ้าพี่จำไม่ผิด8หรือ14นั่นแหละอ๋อ8สิแล้วก็คีได้มา12ตัวนะครับสำหรับ buff คี buff ลุงแบบนี้นะครับได้มา12ตัวใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้พี่พูดอธิบายให้ฟังเพราะว่า บางตัวพี่ย่อยไปแล้วนะครับเพราะว่าพี่ไม่ค่อยชอบ buff คีเท่าไหร่นะครับอยากได้เป็นพวก buff ปีก buff ผีนะครับประมาณนี้จะได้ปั้นตัวแบบพวกเรานะครับแล้วก็พี่ได้เป็นเจ้า DY นะครับ DY ด่านล่าสุดโลกล่าสุดแล้วก็ตัวล่าสุดเลยนะครับสำหรับเจ้า Endeavor นะครับรีวิวไปแล้วนะครับนี่เลย เปิดไปน่าจะประมาณไม่ถึงแสนนะครับแล้วก็ได้เลยนะได้ภายในคืนที่อัปเดตนะครับ ลง stream ไปแป๊บเดียวแล้วก็ได้เลยนะครับสำหรับเจ้า DY ตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่อง base damage ของมันเนี่ยพี่ไม่ได้บอกในคลิปนั้นก็มาดูในคลิปนี้ได้นะครับ1,000นะครับแต่ไม่รู้ว่าหลัง 1,000 เนี่ยจะอะไรหรือเปล่าอาจจะเป็นสัก 1,090 1,080 1,050 ก็ได้นะครับแต่อันนี้เขาไม่บอกนะเขาปัดเป็น 1,000 ไปเลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว craft shiny โลกนี้ 480 นะครับแล้วก็ mythic shiny ก็ 320 นะครับเก่งกว่าตัวรับบางตัวแล้ว นี่นะครับก็เลือกใช้กันดีๆนะครับส่วนราคามันก็เอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับด่านท้าย ราคามันเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวด่านท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนตัว แล้วก็นี่นะครับพี่ลืมพูดถึงตัวรับ2ตัวนี้พี่ได้เป็นTalent D มาสักหน่อยหนึ่งเป็น Talent A กับ Talent X S นะครับ Rating เรียก Rating ดีกว่าน่าจะง่ายกว่า Rating S กับ Rating A นะครับก็เลย craft เป็น Shiny แล้วก็สุ่ม Passive มานะครับอาจจะทำเป็น อาจจะพี่ว่าพี่จะทำเป็น ตัว หาตัวอื่นมาแทนนะครับแต่ไม่รู้จะทำทันหรือเปล่านะครับนี่เลยส่วนใครที่อยากสุ่มตามนะครับเงินใช้ทั้งหมดไปทั้งหมด 220e นะครับ เงินใช้ทั้งหมดไปทั้งหมดเงินใช้ทั้งหมดไปทั้งหมด 220e นะครับใครอยากตามใครอยากสุ่มตามก็เอาเลยนะครับพี่ไม่ได้ auto sell เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เพิ่ง auto sell อันนี้ก็คือพยายามสุ่มให้ถึงไอ้นั่นนะ ให้ถึง 80,000 เร็วๆนะครับโดยไม่ยัดเวลมันจะได้ไม่เสียการสุ่มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับถ้าพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับเปิดแบบนี้อีกพี่คงเปิดประมาณสัก 3-4 ล้านไม่ก็ คลิปที่แล้วโลกที่แล้วที่ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าลืมนะครับ <laughs> พอเปิดครบแล้วเปิดเยอะแล้วพี่ไม่ค่อยได้ดองตัวไว้นะครับเนื่องจากว่าตัวละครเวลาพี่เปิดนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย คุณทุกคนจะไม่ได้เห็น mythic เต็มคลังพี่นะเพราะว่า พี่ได้ทำการยัดเลเวลนะครับพี่เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปในแนวนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเห็นหลายๆคนชอบก็มาทำให้สักหน่อยแล้วกันนะครับอาจจะพูดยาวนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า พี่เป็นคนพูดมากพี่ขอโทษด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ตัว craft นะครับพี่จะคิดราคาให้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครดูจบถึงท้ายคลิปก็ได้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับตัว craft อย่างที่เราเห็นเลยนะครับพี่บอกแล้วนะครับว่าให้เอาราคาการันตี mythic เนี่ยไปคูณ3นั่นเองนะครับ441 คิวคูณ3นะครับจะอยู่ที่ 1.3e นะครับประมาณนี้นะครับจะถูกกว่านี้หน่อยถ้าเรา auto sell นะครับประมาณนี้นะครับส่วนตัวเรื่องตัว craft shiny เนี่ย พี่ได้ทำการทดสอบแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วที่พี่พูดเรื่องตู้ Talent ไปนะครับใครที่อยาก craft ได้ stat ดีๆจะต้องทำการหาตัวแบบเนี้ยที่มีค่า stat ดีๆทุกขั้นอย่างละขั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูนะ นี่เสริมให้นิดสักนิดนึงนะครับเดี๋ยว ให้เราดูที่ค่า stat มันนะครับมันจะยึดค่า stat 4อันสมมุติว่านี่นะมันจะยึดค่า stat พวกนี้ทั้งหมด4อันนะครับสุ่มเอามาบวกกันเลยนะครับสมมุติว่าเรามี1ตัวที่บวก10ข้างบนลบข้างล่างพวกนี้ลบหมดเลยก็เอามาได้นะครับเอาเป็นตัว บวก10บวก10ตรงนี้ข้างบนนะครับส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็หาตัวอื่นที่บวก10มานะครับมันจะได้เป็น ตัวระดับ บวก10หมดเลยนะครับบวก10เหมือนเจ้าตัวคำชนี่พี่นะครับพี่ทำคลิปไปแล้วนะครับรีวิวไปแล้วนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับวิธีการ craft ไม่ได้ S บวกนะครับแต่ว่าพี่มองว่าถ้าใครหา S ได้ก็ปลด S ตัวแรกไปน่าจะชัวร์กว่านะครับแต่พี่ลองทำการเอาตัว craft ธรรมดา mythic โลกอันนี้นะครับพี่มีหินเดียวดีก็เราลองไปทำนะครับก่อน craft เนี่ยพี่มี mythic เกรด C B แล้วก็ A นะครับตัว A เนี่ยจะบวกตัวนี้10บวก10เลยนะครับขั้น10แต่ว่าลบข้างล่างหมดเลยนะครับแล้วตัวที่เหลือก็จะเป็นบวก8บวกไม่บวกอะไรเลยแล้วก็ลบ6นะครับเห็นไหมจากที่เราเห็นนะครับมันจะยึดค่า status ที่ดีที่สุดของเรานะครับสำหรับตัวที่เอามา craft นะครับแต่เพื่อความชัวร์พี่ยังแนะนำให้ปลดตัว S ก่อนนั่นเองนะครับคงไม่ยากสำหรับเราแค่เอามาตรวจสอบเป็น rank S หรือเปล่าแล้วก็ craft นะครับโอเคเรานอกเรื่องกันมาเยอะแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับใครอยากเปิดตาม 221e นะครับหากันให้ได้นะครับ4ล้านครั้งนะครับ พี่ไม่สามารถหาได้เยอะกว่านี้แหละไม่สามารถสุ่มได้เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเหรียญดาวเลยนะครับ ช่วงก่อนอัปเดตพี่ฟาร์มแค่หินอันนี้ก็ฟาร์มหินตาม ID ลูกค้านะครับแล้วก็เรื่อง Meteor Shower นะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับประมาณ4ชั่วโมงเกิด ในประมาณสัก5ชั่วโมงเนี่ยจะเกิด1ครั้งละขั้นต่ำนะครับแต่ส่วนมากมันชอบเกิดตอนที่กำลังจะนอนนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับเวลาพี่จะพักชอบเกิดนะครับ ก็ใครสุ่มอะไรแล้วได้อะไรบ้างก็คอมเมนต์มาได้นะครับสุ่มกี่แสนได้ตัวนี้มาอวดก็ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าพี่สุ่มเพิ่ม พี่คงจะไปสุ่มโลกหน้าเลยแล้วก็มาทำคลิปแบบนี้อีกนะครับพี่ไม่ค่อยอยากให้คลิปแบบนี้มีในช่องเยอะเท่าไหร่นะครับโอเคแต่ถ้าใครชอบก็บอกคอมเมนต์มาได้นะครับพี่ได้มาทำเยอะๆโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ